สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เรามอง SET Index จะแกว่งอยู่ในกรอบ 1,545 ถึง 1,565 จุดนะคะ ก็มองอาจจะอิงทางบวกได้ก่อนนะคะ ในช่วงเริ่มแรกมอง sentiment การลงทุนจากภายนอกประเทศเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเองเมื่อคืนวันศุกร์แล้วก็รวมไปถึง ภูมิภาคในเช้าวันนี้นะคะก็ค่อนข้างอิงทางด้านบวกนะคะประเด็นในเชิงบวกที่เข้ามาที่เรามองดูว่าน่าจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรก็คือเรื่องของการที่ ธนาคารกลางจีนนะคะ PBOC เนี่ยได้มีการประกาศลดตัว RRR นะคะการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ลง 0.5% นะคะก็ ประกาศไปเมื่อช่วงเย็นๆของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็โดยเฉลี่ยแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8.9% นะคะสำหรับ RRR นะคะตรงนี้เนี่ยให้เหตุผลในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะคะเข้าไปในระบบนะคะเพื่อเข้าช่วยเหลือ ทั้งในส่วนของกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่ม ธุรกิจ SME ด้วยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่า อัตราเร่งในการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะลอลงนะคะหลังจากที่จีนเนี่ยเป็นประเทศแรกๆที่ผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็มีการเร่งออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายไปนะคะซึ่งเหมือนว่าอัตราเร่งในการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะลอลงแล้วก็ทางด้านกลุ่มธุรกิจ SME เองเนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์อยู่พอสมควรนะคะในส่วนของกลุ่มสถาบันการเงินเองเนี่ยการที่ปรับลดตัวการกันสำรองตรงนี้ลงไปเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของการจ่ายชำระคืนหนี้ในระยะกลางด้วยนะคะก็คือตัว MLF นะคะ Medium Term Lending Facility นะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนช่วยได้พอสมควรแล้วก็ธนาคารกลางจีนกำหนดเรื่องของการลด RR ตรงนี้ effective วันที่ 15 กรกฎาคมนะคะก็คาดการณ์เรื่องของมูลค่าเงินรวมน่าจะอยู่ราวๆประมาณ1ล้านล้านหยวนนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะคะครั้งใหญ่ออกมานะคะตรงนี้ก็น่าจะทุกครั้งที่มีการตัดลด RR เนี่ยก็ดูเหมือนตลาดจะตอบรับในเชิงบวกนะคะในภูมิภาคแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยเราด้วยนะคะแต่เรามองว่า upside ของ SET Index เนี่ยน่าจะยังคงมีความจำกัดอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็ เรายังมีประเด็นในเรื่องของปัจจัยภายในที่จะให้ตามต่อเนื่องนะคะก็คือเรื่องของ การแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 นะคะ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของสายพันธุ์เดลต้านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ที่ไทยที่เดียวนะคะที่จับตามองค่อนข้างใกล้ชิดหลายๆประเทศในภูมิภาคเหล่านี้เนี่ยโดนผลกระทบ จากเรื่องของสายพันธุ์เดลต้ามากพอสมควรจากการเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้อรายวันนะคะแล้วก็เรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ยเริ่มเป็น concern นะคะโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยของเราเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายวันเข้าไปก็ใกล้แตะระดับหมื่นวันนี้เช้านี้ประกาศออกมาถือว่าตัวเลขดูผ่อนคลายลงบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะอยู่ที่ 8,656 รายนะคะเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ 8,583 แล้วก็เป็นจากเรือนจำ 73 รายนะคะแต่ที่น่าสังเกตก็คืออัตราการ เสียชีวิตยังทรงตัวในระดับสูงนะคะวันนี้อยู่ที่ 80 รายการหายกลับบ้านได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,600 กว่ารายนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับอัตราเข้าของคนที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นกับอัตราออกของคนที่หายตอนนี้เริ่มที่จะมีเห็นระดับ 2-3 เท่าต่อวันนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายต่อระบบสาธารณสุขนะคะว่าจะสามารถยืดตรงนี้ออกไปได้อีกสักเพียงไหนนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น concern ที่ดูน่ากังวลแล้วก็อาจจะเป็น overhang ของตลาดต่อไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้มองว่าตลาดหุ้น ประเทศต่างๆเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มหันมามองผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของตัวสายพันธุ์เดลต้านะคะแล้วก็ต้องมีการปรับตัวปรับมาตรการในการต่อสู้กับตัวสายพันธุ์ ใหม่ๆที่จะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรายังมองว่าน้ำหนักที่น่าจะเป็นตัวปลดล็อกหรือว่าคลี่คลายตัวสถานการณ์ที่ดีที่สุดของเราณตอนนี้เนี่ยก็น่ายังคงเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะต้องได้มาในจำนวนที่มากพอแล้วก็มีการกระจายที่อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับสายพันธุ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็คงต้องดูแผนกันต่อไปนะคะเป็น week by week นะคะ โดยภาพรวมทำให้เรามองว่า overhang ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้จำกัดตัว upside ของ SET Index นะคะซึ่งต้องบอกว่าในแง่ของตัว SET Index เองเนี่ยถ้าในสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถกลับไปยืน 1570 ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ โมเมนตัมทางลงยังคงดูแข็งแกร่งมากกว่าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับหุ้น Pick of the Day นะคะที่เราเลือกเข้ามานะคะก็อาจจะต้องให้น้ำหนักกับหุ้นที่มีความปลอดภัยมากหน่อยนะคะแล้วก็เลือกตัวที่มี downside risk ที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็วันนี้เราเลือกมา2ตัวก็คือตัว BCPG นะคะแล้วก็ตัว DTAC นะคะส่วนรายละเอียดเนี่ยทำไมเราถึงมอง BCPG ดีนะคะ DTAC ทำไม downside risk ถึงต่ำและน่าสนใจนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว จะให้ไปฟังในรายการฟิลลิปจัดให้นะคะโดยทางคุณดนัยนะคะช่วง 9:15 น.นะคะก็ฝากติดตามตัวรายการนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะส่วน Technical Pick วันนี้หุ้น3ตัวที่เราเลือกมาทางด้านเทคนิคนะคะเก็งกำไรกันสำหรับเมกานะคะสวัสด์แล้วก็ตัวซินเน็กค่ะ
ครับมาต่อนะครับในตัว ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ก็มีทำ preview มานะครับในไตรมาส 2นะครับก็ดูส่วนต่างผลิตภัณฑ์ก็ยังเพิ่มขึ้น จากไตรมาส 2 ปีก่อนนะครับจาก 486 เหรียญต่อตันนะครับเป็น 594 เหรียญต่อตันนะครับแม้ว่าจะมีอุปทานจากตะวันออกกลางเข้ามาแข่งขายแข่งมากขึ้นนะครับเพราะว่าตะวันออกกลางในส่วนใหญ่ส่งไปอินเดียแล้วก็อินเดียเนี่ย มีการ ระบาดของโควิดมากนะครับใน Q2 นะครับแต่อุปสงค์โดยรวมก็ยังดีราคาขายเนี่ยยังเพิ่มขึ้นมากกว่านาฟทานะครับขณะที่ไตรมาสนี้มีปริมาณขายเพิ่มขึ้นจากการเดินการกำลังการผลิตส่วนเพิ่มนะครับที่เริ่มผลิตปลาย Q1 นะครับทำให้ EBITDA ของปิโตรเคมีเนี่ยเพิ่มขึ้น 25% วัสดุก่อสร้างนะครับยังทรงตัวนะครับ ช่วงปลาย Q2 อาจจะชะลอตัวนะครับ ในส่วนของบริษัทย่อยในภูมิภาคนะครับกำไรในส่วนนี้อาจจะชะลอตัวจาก เรื่องของโควิดด้วยของฤดูกาลด้วยนะครับบรรจุภัณฑ์อ่อนเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนโดยรวมเนี่ยปิโตรเคมีกว่า 60% ก็เพียงพอนะครับทำให้ ผลักดันกำไรเติบโตได้ 55% สำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่าในช่วงของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยในช่วงปลาย Q2 ต้น Q3 เนี่ยก็อาจจะมีผลนะครับทำให้สเปรดปิโตรเคมี Q3 เนี่ยอ่อนลงนะครับแต่ว่าต้องค่อยๆดูรอดูสถานการณ์โควิดนะครับว่า ซึ่งน่าจะหนุนอุปสงค์ได้นะครับถ้าเกิดมันคลี่คลายนะครับถ้า ดูสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายก็จะทำให้ในเรื่อง demand กลับมาได้ชัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใน Q2 เนี่ยดูแล้วดูทรงแล้วอาจจะสู้ Q1 ไม่ได้ ในชั่วโมงนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูจากกำไร Q1 เนี่ยก็เติบโตเพียงพอนะครับทำให้กำไรทั้งปีเติบโตได้ 50% เพราะปีที่แล้วต้องอย่าลืมว่าแย่มากนะครับทีนี้ยังแนะนำซื้อนะครับเพราะว่า Q2 ยังดีแม้ Q ครึ่งปีหลังอ่อนลงแต่ถ้าดูกำไรทั้งปียังเติบโตมียิว 5% ครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่500 บาทครับ
ค่ะก็มี preview นะคะตัวแรกนะคะก็ตัวCPF นะคะ CPF เนี่ยต้องบอกว่า ตัวกำไรเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วในไตรมาสหนึ่งนะคะเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขกำไรที่ออกคาดการเนี่ยออกมาเนี่ยน่าจะลดลง 35% quarter on quarter นะคะโดยแม้ว่ายอดขายเนี่ยอาจจะเพิ่ม 2% quarter on quarter นะคะตามการฟื้นตัวของการขายนะคะแต่ภาพรวมๆ margin ก็จะอ่อนลงนะคะเนื่องจากว่า ตัวหลักๆเนี่ยก็คือราคาหมูทั้งในไทยเวียดนามแล้วก็ที่จีนเองเนี่ยก็ลดลงนะคะไทยเนี่ยลงไป 5% เวียดนามก็หายไปประมาณสัก 7% นะคะ โดยที่จีนกับเวียดนามเนี่ยหลักๆที่ราคาลงเนี่ยก็มาจาก ASF นะคะก็ทำให้ตัวคนก็มีอาจจะแพนิคขายหุ้นขายไอตัวหมูออกมานะคะแล้วก็ขณะที่ไทยเองเนี่ยมีเกิดโรค PRRS นะคะก็ทำให้มีอย่างที่บอกว่าเทขายออกมานะคะ อีกทั้งในส่วนก็ยังได้รับผลกระทบในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขณะที่ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยคาดว่าจะลดลงไป 25% นะคะอยู่ที่ 1,536 ล้านนะคะก็ต้องบอกว่าส่วน ที่มารวมๆกันในตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น High Life นะคะก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่ามีการขยายกำลังการผลิตนะคะแต่วัตถุดิบไม่พอก็ทำให้ต้องไปซื้อที่อื่นมานะคะทำให้ต้นทุนตัวผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ CPO เนี่ยคาดว่าก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ เนื่องจากว่า มีดอกเบี้ยจ่ายในการซื้อโลตัสเข้ามาด้วยนะคะโลตัสเนี่ยถามว่า โดยบรรทัดก่อนรายการก่อนแบบ อาจจะมีรายการพิเศษในเรื่องของการปรับ อื่นๆอะไรเนี่ยตรงนี้เข้ามานะคะก็ทำให้ตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะคะและตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัว CTI ที่เพิ่งไปซื้อมาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าจะ quarter นี้เนี่ยน่าจะพลิกมาขาดทุนได้นะคะหนึ่งประเด็นของการที่จะมาขาดทุนเนี่ยก็เนื่องจากว่าราคาหมูในจีนเนี่ยลดลงไปค่อนข้างมากนะคะ ทำให้มีการขาดทุนจากการตีมูลค่ายุติธรรมนะคะเกิดขึ้นนะคะและคาดว่าในภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ย CPF ก็น่าจะรับรู้ขาดทุนจากการตีมูลค่ายุติธรรมในการดำเนินงานที่เวียดนามเช่นกันนะคะตามราคาหมูที่ลดลงนะคะอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์เองเนี่ยทาง CP เวียดนามเองเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเรื่องนี้ขึ้นมาเช่นกันนะคะว่าตัวเลขกำไรเนี่ยน่าจะแบบหายไปค่อนข้างเยอะนะคะหลักๆก็มาจากไอ้ตัวที่เวียดนามนะคะที่มีการตีมูลค่ายุติธรรมนะคะ โดยภาพรวมๆเนี่ยคาดกำไรสุทธิเนี่ย 4,504 ล้านลดลงไป 35% quarter on quarter นะคะ ตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายมองในเรื่องของตัวผลประกอบการเนี่ยแต่น่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะในไตรมาสหนึ่งนะคะโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลต่อกำลังซื้อในช่วงครึ่งปีหลังให้หดตัวได้นะคะ คงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานเดิมเนี่ยก็คือ38บาทนะคะก็ดูถ้างบออกมาก็อาจจะมีการปรับประมาณการอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวต่อไป NER นะคะ NER เนี่ยต้องบอกว่า quarter 2เนี่ยยังเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างดีเช่นกันนะคะ กำไรคาดเพิ่มขึ้น 95% year year แล้วก็ 20% QQ นะคะ อยู่ที่438ล้านนะคะ โดยเบื้อง ตัวต้องบอกว่าดีจากทั้งในเรื่องของปริมาณการขายนะคะไตรมาสนี้เนี่ย ปริมาณการขายเนี่ยอยู่ที่สัก 1.14 แสนตันนะคะเพิ่มขึ้น 81% แล้วก็ราคาขายบวก 27% year year นะคะปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆก็มาจากโรงงานใหม่ที่เข้ามานะคะแต่ quarter on quarter เนี่ย ยอดขายเพิ่ม 25% นะคะโดย quarter นี้เนี่ยต้องบอกว่าปริมาณการขายเพิ่ม 28 แต่ว่าราคาขายลดลงนิดหน่อยนะคะ 2% นะคะ ค่า margin ใกล้เคียง year year แล้วก็แต่ quarter on quarter เนี่ยลดลงนะคะตามราคาขายที่ลดลงนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะตามยอดขายแล้วก็ตัวค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะตามตัวหุ้นกู้ใหม่ที่ออกมานะคะ ไตรมาสนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาสัก35ล้านนะคะผลจากเงินบาทที่อ่อนค่าในช่วงสิ้นไตรมาส2นะคะยังชอบ NER นะคะในเรื่องของการเติบโตของคำสั่งซื้อจากฐานลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่มาเพิ่มนะคะรองรับการเติบโตนะคะ รวมถึงแผนขยายฐานรายได้เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตนะคะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าซื้อขายบน PE ประมาณสัก7เท่านะคะก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ยังมีปันผลราว 5% ต่อปีนะคะคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 8.4 นะคะ
ค่ะต่อที่ตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะคะทางฝ่ายก็คาดผลดำเนินงานนะคะในช่วงของ 2Q64 นะคะจะพลิกกลับมามีกำไรสุทธิได้นะคะที่199ล้านบาทนะคะเทียบกับ 2Q63 ที่ขาดทุนสุทธิไป144 43ล้านบาทนะคะหลังไม่ได้มีการหยุดสายการผลิตชั่วคราวนะคะซึ่งก็หนุนรายได้การขายและให้บริการนะคะเติบโตเด่น กว่า 171.1% year on year นะคะก็เป็นไปตามอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะสะท้อนจากยอดผลิต2เดือน ล่าสุดนะคะของตัวรถยนต์นะคะที่ว่ามียอดการผลิตอยู่ที่ 240,000 นะคะก็สูงกว่าแล้วนะคะจาก 2-3 เดือนในของไตรมาส 2Q63 นะคะที่ทำได้แค่เพียง 150,000 คันเท่านั้นนะคะอีกทั้งก็ยังได้แรงหนุนจากยอดคำสั่งซื้อจากต่างประเทศแล้วก็เครื่องจักรกลการเกษตรที่มีมากขึ้นนะคะก็ช่วยหักล้างนะคะในส่วนของยอดผลิตรถยนต์นะคะที่แม้ หากย้อนกลับไปในช่วงของ 2Q62 นะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์ปกตินะคะไม่ได้มีการหยุดสายการผลิตนะคะที่ผลิตได้สูงถึง 540,000 นะคะแต่ก็มี ในช่วงของไตรมาสนี้เองก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้การขายและก็ให้บริการเนี่ยได้สูงกว่า 2Q62 นะคะที่ 6.4 นะคะเช่นเดียวกับ Gross Margin นะคะที่มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะหลังบริษัทก็มีการปรับในส่วนของกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะและในส่วนที่บางส่วนเองอาจจะถูกสูญเสียไปจากค่าขนส่งนะคะเพราะว่ามีการส่งออกไปต่างประเทศที่มากขึ้นแล้วก็จะกดดันในส่วนของ SG&A to sales สูงขึ้นก็ตามนะคะสำหรับภาพของ 1Q หากเทียบกับ 1Q64 นะคะจะพบว่ากำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ 38% Q on Q นะคะซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นไปตามปกติของ seasonal นะคะก็จากในส่วนของจำนวนวันทำงานที่น้อยกว่านะคะก็ทำให้ในส่วนของรายได้แล้วก็ gross margin เนี่ยปรับตัวลดลงค่ะ ถึงแม้ในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนะคะจะถือว่าเป็นที่กังวลนะคะแต่หากเราไปพิจารณาจากภาพเศรษฐกิจภายนอกนะคะโดยต่างประเทศเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะตัว SAT เองนะคะซึ่งก็มีส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของยอดผลิตรถยนต์เนี่ยมีการส่งออกไปแล้วก็ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีนะคะก็จะทำให้ตัว SAT เองเนี่ย ได้ประโยชน์นะคะจากในส่วนของการส่งออกรถยนต์นะคะโดยราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลงมาในช่วงขณะนี้นะคะก็ทางฝ่ายมองเป็นโอกาสดีในการเข้าซื้อสะสมนะคะโดยให้ราคาพื้นฐานปี 64 ที่ 24.50 บาทค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัวคาดการณ์ของตัว RS นะครับก็คาดว่าในไตรมาส 2เนี่ยกำไรจะลดลงนะครับหลักๆก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับคาดว่ากำไรจะลดลง 13.4% เทียบ year on year มาอยู่ที่ 94 ล้านนะครับ ตัวรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ 18% นะครับมา 984 ล้านบาทนะครับ ทั้งจาก RS Mall ที่มีการออกสินค้าใหม่นะครับแต่จากกำลังซื้อที่หดตัวนะครับ จากผลของโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้ตัวรายได้เนี่ยไม่ได้ดีตามที่คาดเอาไว้นะครับแล้วก็ธุรกิจสื่อฟื้นตัวนะครับจากปีก่อนเนี่ยฐานต่ำนะครับโดยยังมีการขายลิขสิทธิ์เข้ามาอยู่ที่ 50-60 ล้านนะครับต้นทุนและ SG&A เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะเนื่องจากค่าใช้จ่ายทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งตัวคามูซีแล้วก็เวลยูนะครับที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งตัวคามูซีเนี่ยเป็นmass product นะฮะซึ่งจะมี margin ที่ต่ำกว่าสินค้าอื่นๆนะครับรวมไปถึงจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรเข้ามาอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ก็ยังมีส่วนแบ่งกำไรจากตัวเชษเอเชียนะฮะที่เข้าไปถือหุ้นนะครับเข้ามาช่วยได้ชดเชยได้บางส่วนนะครับที่ปีก่อนเนี้ยตัวนี้ไม่มีนะครับสำหรับในครึ่งปีหลังนะครับมองว่าน่าจะฟื้นตัวได้นะครับโดยเฉพาะในไตรมาส 4 แล้วก็ต่อเนื่องในปี 65 นะครับค่าสินค้าใหม่นะครับ ตัวคามูซีกับเวลยูเนี่ยน่าจะมียอดขายที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะแล้วก็ไตรมาส 4 น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับโดย RS เนี่ยยังคงมีความมั่นใจว่าจะออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชงกัญชาได้ในไตรมาส 4 แล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารสัตว์ออกมานะครับแล้วก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปนะครับในการทำ JV แล้วก็ M&A เพิ่มนะครับซึ่ง เขาคาดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะได้อีกสัก 1-2 ดีลนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการทำ JV กับแพนบีนะครับเข้าถือหุ้นในเชษเอเชียแล้วก็โฟร์แอปเปิลนะครับที่จะมาต่อยอดกับธุรกิจได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะไปส่งผลดีหลักๆเนี่ยคืออยู่ในปี 65 นะครับจากงบในไตรมาส 2 ที่อ่อนกว่าที่คาดเอาไว้นะครับก็จำเป็นต้องปรับกำไรปีนี้ลงนะครับมาอยู่ที่521ล้านจาก ลดลงประมาณสัก 1% เทียบ year on year นะครับส่วนปีหน้ามองว่าน่าจะโตได้ดีขึ้นนะครับมาเป็น824ล้านบาทนะครับอันนี้มองจาก สินค้าใหม่นะครับแล้วก็กำลังซื้อที่กลับมานะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานปรับลงมาอยู่ที่ 25.25 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาพื้นฐานของปี 65 นะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นอัปเดตหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ โดยสบส.ได้แจ้งกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ว่าอนุญาตให้ตรวจแบบ Rapid Antigen ได้นะคะ ซึ่งเป็นการตรวจหาเชื้อโควิดเบื้องต้นนะคะ จะ ทราบผลภายใน 10-30 นาทีนะคะ ทั้งนี้การตรวจหาเชื้อไวรัสดังกล่าวนะคะ ก็จะได้ผลที่แม่นยำนะคะ โดยจะต้องรับเชื้อมาแล้วอย่างน้อย 5-14 วันนะคะ ทั้งนี้หากโรงพยาบาลมีเตียงนะคะ ก็ให้รับผู้ป่วยไว้รักษาต่อนะคะ แต่หากไม่มีก็จะเข้าสู่ระบบของ Home Isolation นะคะ ก็คือการ แยกกักที่บ้านนะคะโดยเตรียมจะเสนอครม.พิจารณานะคะ โดยทางฝ่ายมองว่าแม้ว่าค่าบริการตรวจ Rapid Antigen นะคะจะถูกกว่าแบบที่ตรวจอยู่ปัจจุบันก็คือ RT-PCR นะคะก็คือการตรวจแบบใช้ห้องปฏิบัติการนะคะราคาถูกกว่าหลายเท่าตัวนะคะทำให้ในอนาคตรายได้การให้บริการตรวจโควิดของโรงพยาบาลอาจลดลงนะคะ แต่ว่าคาดได้รับการชดเชยจากรายได้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ตัวรายได้จาก Hospital นะคะจากการร่วมจำนวนผู้ประกอบการโรงแรมที่เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากช่วยให้ตรวจผู้ป่วยได้เร็วขึ้นและก็ง่ายมากขึ้นนะคะทำให้จะสามารถบริหารจัดการเตียงคนไข้แล้วก็แยกผู้ป่วยอาการหนักได้ดีกว่าเดิมนะคะมองว่าน่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพการให้บริการนะคะรวมถึง มีรายได้เพิ่มขึ้นจากคนไข้ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะก็อาจจะช่วยหนุนให้ตัวรายได้โรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกทางนะคะโดยราคาหุ้นกลุ่มการแพทย์ปรับขึ้นมามากก่อนหน้านะคะแต่ที่ยัง laggard กลุ่มได้แก่ BDMS นะคะทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อ BDMS ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของทองคำนะคะ ราคาทองคำนะคะกลับมายืนเหนือระดับ 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้ต่อเนื่องนะคะ โดยในช่วงเช้านี้เนี่ยก็แกว่งตัวอยู่ใกล้ๆระดับประมาณ 1,805 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ เรามองว่า ตรงเรื่องของการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัว Technical Rebound นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ ก็ ยังดูเหมือนว่าจะ ชะลอดูในเรื่องของความคืบหน้านะคะของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ ในฝั่งสหรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมนะคะโดยในส่วนของ Dollar Index เนี่ยมาอยู่ที่ระดับ 92.12 จุดนะคะก็กลับมาเป็นบวกกับตัวราคาทองคำในระยะสั้นนะคะนอกจากนี้เองเนี่ย เรามาดูในเรื่องของสัญญาณการซื้อนะคะในตลาดฟิวเจอร์ทองคำก็คือตลาด COMEX Gold นะคะเห็นสัญญาณ จากฝั่ง long สุทธินะคะที่ มีสถานะการซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะประมาณ 20,000 สัญญานะคะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ น่าจะกลับมาจับตากันเหมือนกันนะคะสำหรับตรงนี้ในเรื่องของการเพิ่ม position ในฝั่ง long กลับเข้ามาในตลาดฟิวเจอร์นะคะ ในส่วนของตัว US Bond Yield นะคะอายุ 10 ปีตรงนี้เนี่ย มีจังหวะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันครั้งนะคะที่ระดับ 1.35% นะคะก็ดูเหมือนว่าอาจจะกลับมาเป็นลบกับตัวราคาทองคำอีกครั้งนะคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ลงค่อนข้างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะช่วยหนุนในส่วนของราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นมานะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าไปดูในส่วนของธุรกรรม Reverse Repo นะคะยังเห็น สถานะหรือว่าธุรกรรมตรงนั้นเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ 790,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แม้ว่าระดับสูงสุดที่เคยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยอยู่ที่ระดับ เหนือระดับ 900,000 นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยระดับ 700,000 กว่าๆเกือบ 800,000 เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างเยอะนะคะ เราเลยมองว่าก็ยังสะท้อนในเรื่องของภาพการดึงสภาพคล่องออกจากตลาดอยู่นะคะจากทางธนาคารกลางสหรัฐนะคะในทางอ้อมเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะทำให้ dollar index เนี่ยก็ยังเห็นการยืนเหนือระดับประมาณ 92 จุดนะคะทำให้ตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยมองว่าก็ยังอยู่ในกรอบหลักที่ยังเป็นทางแข็งค่านะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของภาพระยะกลางเองเนี่ยเราก็มองว่ายังเป็นแรงกดดันส่วนหนึ่งกับตัวราคาทองคำนะคะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าก็จะได้ปัจจัยบวกจากการที่ดอลลาร์ดูเหมือนจะชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อแล้วก็การกลับมาซื้อ ของ นักลงทุนนะคะหรือว่าการกลับมาเก็งกำไรในตลาดฟิวเจอร์นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าสัปดาห์นี้ก็คงยังต้อง จับตาในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะแล้วก็คืนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวเลข ที่น่าตื่นเต้นอะไรประกาศออกมานะคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นการแกว่งตัวนะคะของตัวราคาทองคำไปก่อนนะคะหลังจากที่ ขึ้นไปทำไฮเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะแถวระดับ 1,818 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะวันนี้เนี่ยเรามองกรอบการเคลื่อนไหวของสปอตอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 1,817 นะคะแถวๆนั้นแล้วก็ตัว Gold Online Future นะคะ GOU 21 เนี่ยตรงนี้เราเห็นการเทรดนะคะเหนือระดับสปอตอยู่ประมาณสัก 5 เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยด้วยกรอบการเคลื่อนไหวที่น่าจะแกว่งตัวขึ้นลงนะคะอยู่ในกรอบดังกล่าวแนะนำให้เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อนะคะ GOU 21 ในกรอบ 1,805 ถึง 1,822 ค่ะก็เป็นกลยุทธ์ที่เราฝากเอาไว้ในวันนี้ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ